สวัสดีครับก็กลับมาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็มีอัปเดตแล้วก็คอมเมนต์ที่เกี่ยวกับพี่บัวขาวครับก็ยังคงป่วนไม่เลิกครับสำหรับแฟนชาวกัมพูชาที่ไม่ว่าพี่บัวขาวนั้นจะโพสต์อะไรจะเม้นอะไรก็ยังมาตามคอมเมนต์เป็นพันๆข้อความครับขนาดโพสต์ล่าสุดนะครับที่พี่บัวขาวได้โพสต์ไว้เป็นเพียงข้อความสั้นๆครับซึ่งไม่เกี่ยวกับประเด็นดราม่าอะไรทั้งสิ้นครับโดยพี่บัวขาวได้โพสต์ไว้ว่าหมัดหนักโคราชฉลาดลพบุรีท่าดีชัยยาไวกว่าท่าเสามวยโบราณมวยไทยสี่ภาคมวยท่าเสามวยโคราชมวยลพบุรีและมวยชัยยาพร้อมกับรูปภาพที่พี่บัวขาวนะครับได้ทำท่ารำมวยของประจำภาคครับเพียงแค่นั้นครับชาวกัมพูชาก็มาคอมเมนต์กันมากมายครับซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ครับก็ออกไปทางบูลลี่พี่บัวขาวครับอย่างเช่นว่านี่มันนักมวยชาวกุยนี่หรือนักมวยที่ลืมชาติกำเนิดตัวเองแล้วก็ฉันเคยรักมันแต่ตอนนี้ฉันเกลียดมันหรือว่ากูไม่กลับจริงๆตัวตลกอาเซียนแต่ก็มีอีกประเด็นหนึ่งครับที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับเรื่องค่าตัวของพี่บัวขาวที่ทางกัมพูชานั้นได้ค้างพี่บัวขาวไว้ถึง 2.2 ล้านบาทโดยที่ผ่านมานะครับก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวของทางกัมพูชาเลยนะครับว่าจะจัดการเรื่องนี้เป็นอย่างไรและเราก็ไม่ค่อยเห็นครับว่าชาวกัมพูชานั้นเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นที่ทางผู้จัดกัมพูชานะครับได้ค้างค่าตัววันนี้ครับแอดก็ได้หาข้อมูลอัปเดตจนมาเจอสื่อชื่อดังของชาวกัมพูชาครับที่มีผู้ติดตามถึง 76,000 คนครับได้เขียนประเด็นนี้ไว้ด้วยครับโดยทางสื่อกัมพูชานะครับเขาได้โพสต์ไว้ว่ามันยังไม่จบหลังสู้กันมานานบัวขาวเผยเรื่องติดหนี้ที่ยังไม่จ่าย 2 ล้านบาทตอนมาชกที่กัมพูชาและเขาก็ได้ใช้ประโยชน์จากดราม่านี้เพื่อเป็นโอกาสในการทวงถามเงินและก็น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่กีฬามวยไทยของพวกเขาได้รับเชิญและก็ได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้แต่เป็นที่น่าสงสัยเหมือนกันว่าทำไมชาวเขมรถึงไปสนับสนุนให้มวยไทยมาชกแล้วใครที่หักค่าตัวนักมวยหลังจากโพสต์นี้เสร็จนะครับก็มีความคิดเห็นมากมายหลากหลายทีเดียวครับของชาวกัมพูชาเราลองไปฟังมุมมองของแฟนมวยชาวกัมพูชากันดูครับว่าเขาคิดเห็นกันอย่างไรครับในกรณีที่ทางผู้จัดมวยของเขานั้นติดค้างเงินพี่บัวขาวถึง 2.2 ล้านบาทเริ่มที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับโดยเขาได้พูดไว้ว่าโปรดรอทางผู้จัดโครงการของรัฐบาลกลางหรือกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ปัญหาซึ่งตอนนี้ก็เหมือนจะเงียบๆไปแล้วครับกระแสเริ่มซาลงแล้วอย่าให้เรื่องเงียบครับเราต้องตามกันอย่างต่อเนื่องครับมาที่ความคิดเห็นท่านถัดไปนะครับเขาคงไม่อยากจ่ายเงินให้ชาวกุยห 555 แล้วก็มีคอมเมนต์ถัดไปมาตอบกลับครับซึ่งเป็นคอมเมนต์จากทางเพจเลยนะครับโดยเขาได้โพสต์เอาไว้ว่าคุณโจมตีได้เฉพาะบุคคลเท่านั้นและคุณไม่ควรแตะต้องชนกลุ่มน้อยชาวกุยซึ่งแอดคิดว่ามันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับก็เห็นด้วยกับทางเจ้าของโพสต์เหมือนกันครับแต่ก็เอาให้พอดีครับเหมาะสมพองามครับไม่ลามปามเลยเถิดจนเกินไปครับไปต่อที่คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับสมาคมมวยหรือสหพันธ์กัมพูชาคุณช่วยออกมารับผิดชอบหรือแสดงความกระตือรือร้นมากกว่านี้หน่อยเถอะอย่าให้ชาติกัมพูชาของเราต้องขายหน้าจนเกินไปนักถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะไปต่อที่ความคิดเห็นถัดไปเลยนะครับใช่ใช่ใช่เป็นหนี้ก็ต้องจ่ายคอมเมนต์ถัดไปครับเอาจริงๆนะครับเราสามารถตรวจสอบได้ครับซึ่งแอดคิดว่าทางเขานะครับก็ควรที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นหรือทำอะไรสักอย่างครับไม่ใช่ปล่อยให้เรื่องราวมันเงียบไปอย่างนี้ครับแล้วก็จำนวนเงินไม่ใช่น้อยๆครับไปต่อที่คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับหรือเป็นเพราะว่านักกีฬาชาวกัมพูชาเวลาไปแข่งมวยที่ประเทศไทยก็ได้เงินไม่ครบตามจำนวนที่พูดอย่างนี้ก็อย่าโกรธกันนะจากความเห็นนี้แอดว่ามันก็ไม่ค่อยเกี่ยวกันนะครับไปต่อที่คอมเมนต์ถัดไปเลยครับเป็นหนี้บัวขาวเราก็ต้องจ่ายอย่าให้เด็กเขมรอับอายท่านสุภาพบุรุษทั้งหลายถ้าโดนข้อกล่าวหาแบบนี้คุณควรจะต้องออกมาชี้แจงอะไรหน่อยมาที่ความคิดเห็นถัดไปนะครับผมไม่อยากจะพูดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ถ้าเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายอย่าให้ชื่อเสียงประเทศชาติต้องเสียมาที่คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับคนเหล่านี้ส่วนใหญ่ใส่ร้ายพวกเราอย่างไร้ยางอายและนี่คือลักษณะของหัวขโมยความคิดเห็นท่านถัดไปเลยนะครับหากเป็นเรื่องจริงกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ควรละอายใจอย่างยิ่งมาที่คอมเมนต์ถัดไปครับมันน่าละอายใจมากครับท่านผมว่าพวกท่านควรจะจ่ายอย่าให้เขาดูหมิ่นหยามเกียรติเราเลยคอมเมนต์ถัดไปนะครับเพราะชาวกัมพูชาบางคนทำให้ชื่อเสียงเสียทั้งประเทศน่าละอายจริงๆคอมเมนต์ถัดไปครับบัวขาวแล้วทำไมคุณถึงไม่ฟ้องคอมเมนต์ถัดไปนะครับคนหนุ่มสาวทั้งหลายข้าพเจ้าละอายใจที่ได้ยินว่าคนของสหพันธ์มวยเขมรไม่พอใจกับเงินที่พวกเขาได้รับและเป็นหนี้ต่างประเทศความคิดเห็นถัดไปนะครับเป็นหนี้ก็ควรชำระผมคิดว่าเราควรจะจ่ายเขาคอมเมนต์ถัดไปครับนี่มันเป็นเรื่องที่น่าอายสุดๆถัดไปนะครับแน่ใจเหรอว่าเขมรเป็นหนี้คุณบัวขาวความคิดเห็นถัดไปนะครับผู้จัดเป็นคนไทยไม่ใช่เหรอและเป็นหนี้อะไรเขมรงงสำหรับแอดคิดว่าน่าจะเป็นชาวเขมรมากกว่าครับเพราะว่าถ้าเป็นผู้จัดไทยแล้วพี่บัวขาวคงไม่ออกมาทวงอย่างนี้แน่นอนครับมาที่คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับพวกเราชาวเขมรไม่ควรดูหมิ่นพวกเขาความคิดเห็นถัดไปครับอับอายขายขี้หน้าใครเป็นคนพาเขามาหาเงินที่ประเทศเราแต่ไม่ให้ตังเขาคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับไม่รู้จะเชื่อฝ่ายไหนแต่เท่าที่รู้ค่าตัวของยอดมวยประเทศไทยขึ้นสังเวียนทีก็ได้ 2.5 ล้านบาทหรือ 3 ล้านคอมเมนต์ถัดไปนะครับอธิบายมาสิว่าทำไมเป็นหนี้แล้วไม่จ่ายสหพันธ์มวยความคิดเห็นถัดไปนะครับอาจเป็นการใส่ร้ายหรืออาจจะจริงก็ได้ใครจะรู้แอดว่าก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับแต่ที่สำคัญครับอย่าให้เรื่องมันเงียบหายไปตามดราม่าครับมาที่คอมเมนต์ถัดไปครับฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเรื่องมันถึงหยุดนิ่งแบบนี้ไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาพูดหรือแสดงความคิดเห็นใดๆเลย งง ความคิดเห็นถัดไปครับ ถ้าใช่ก็จ่ายเขาเถอะ อย่าให้พวกเขาเอาแต่ดูถูกชาวกัมพูชาอีกเลย คอมเมนต์ถัดไปครับ กัมพูชาคอร์รัปชันด้านไหนก็ทนไม่ได้ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเงินในกัมพูชา โอ้เจอเมนต์นี้ไปน่าเป็นห่วงแทนพี่บัวเลยครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ คุณจะยกทัพมาเขมรเมื่อไหร่ คอมเมนต์นี้ก็จะบู๊อย่างเดียวเลยนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เอาเงินไปแก้ปัญหาเรื่องชายหาดก่อน ความคิดเห็นถัดไปนะครับ นี่มันจริงหรือเปล่า ถ้าเรื่องจริงนี่ผู้นำเขมรของเราน่าจะอายมากๆเลย คอมเมนต์ถัดไปครับ นี่มันเป็นความรับผิดชอบของใคร เงิน 2.2 ล้านบาทนี่มันเยอะมาก ใครก็ได้ช่วยอธิบายที แต่อย่าว่าเขมรทั้งหมด เรื่องนี้มันเป็นเรื่องบุคคล ความคิดเห็นถัดไปนะครับ นี่มันเรื่องจริงหรือเปล่า เงินต้อง 2.2 ล้านบาท ใครก็ได้มาอธิบายอีกรอบที แต่ถ้าไม่จริงนะ คุณโดนฟ้องแน่บัวขาว คอมเมนต์ถัดไปครับ ทำไมต้องไปสนับสนุนบัวขาวให้มาชกที่บ้านเราด้วย แถมยังต้องเสียตังค์ไปจ้างเขาอีก และนี่ก็เป็นคอมเมนต์และความคิดเห็นนะครับของชาวกัมพูชาครับที่มีต่อโพสต์เรื่องการทวงเงินของพี่บัวขาวครับ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยเลยครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ เอ็นเอียงไปทางว่าทำไมไม่ใช้เขา ทำไมถึงไม่ใช้เงิน ทำไมถึงไม่ใช้หนี้ครับ และเราก็ต้องมาตามกันต่อครับว่าพี่บัวขาวนั้นจะได้เงินคืนไหม ซึ่งค่าตัวระดับยอดมวยอย่างพี่บัวขาวครับ น่าจะเป็นระดับล้านอัพอยู่แล้วครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ